สงสัยต้องเดินทางไกลแล้วแหละ แดงน้อย สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ
มาหาใครคะ
ผมมาหาคนในจดหมายเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ ที่อยู่คือที่นี่เอง แต่ไม่มีคนที่ระบุในจดหมายนี้นะคะ มีอะไรพิเศษหรือเปล่าคะ
นี่คือจดหมายของคุณยายผม ที่ถูกตีกลับมาตลอดเก้าปี ผมแค่อยากให้ผู้ชายคนนี้ได้รับรู้บ้าง
โห ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ก่อนฉันเกิดตั้งสิบปีแน่ แต่ก็เป็นปีที่ครอบครัวเราย้ายมาพอดี
แสดงว่าคุณ
รีค่ะ บานบุรี
ผมศิลาครับ แสดงว่าคุณบานบุรีก็อยู่นี่มาตั้งแต่เกิดเลยสิครับ พอจะช่วยผมตามหาผู้ชายคนนี้ได้ไหมครับ
จะดีเหรอคะ
จดหมายที่คุณยายเขียนน่ะ บรรยายถึงบรรยากาศที่นี่ได้ดีมากๆเลยนะครับ จนทำให้ผมอยากมาที่นี่ และที่สำคัญน่ะ ผมอยากให้ผู้ชายคนหนึ่งได้รู้ว่า คุณยายของผม รอท่านมาเกือบสิบปี
อืมบรรยายได้ดีอ่ะจนฉันเคลิ้มตามคุณมาที่นี่เลย
แหม คุณบานบุรี คุณเองอ่ะ ก็อยากรู้ไม่ใช่เหรอครับ ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ เรื่องนี้มันจะจบยังไง
อืมแต่ก็ต้องไปหาคุณแม่ฉันก่อนนะคะท่านจะได้สบายใจ
ได้ครับ
เดี๋ยวเนี่ยค่ะเราตรงไปนี่
นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงสะพานนะคะเลี้ยวซ้าย ป้าดมื้อนี้คือเป็นการเป็นงานเถอะว่า
ธรรมดาแหละเนาะ ออเดอร์สั่งเข้ามาหลาย
แม่อยู่ไส
พูนอยู่ข้างใน
คุณรออยู่นี่นะ แม่ แม่หนูคือศิลา
ไม่
เพิ่นมานำหาคนในจดหมายเจ้าของบ้านเก่าก่อนเฮาสิมาอยู่
ชื่ออะไร
อันนี้แม่ก็ไม่รู้จักนะ ก็ต้องไปถามคนเฒ่าคนแก่ที่วัดภูสิงห์ดู
อืมซั่นเฮาสิพาไปวัดภูสิงห์เนาะแม่
จ้า
บอกคนนำทางบ่
ต่อแผนสูงเลย ซอยแม่เฮ็ดงานไป
อืม
โอ้พ่อบ่จักดอกลูก เอาตามสบายเลยพ่อไปเฮ็ด เวียกจะเข้าก่อน
เราก็ไปมาทุกที่แล้วอะตามเบาะแสในจดหมายแต่ไม่มีวี่แววว่าจะเจอเลย
นั่นสิครับ น่าเสียดาย แต่ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยผมก็ได้มาเที่ยวครับ สวนอินทผลัมนี้ก็สวยดีเหมือนกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว คุณพอมีสถานที่แนะนำให้ผมได้ไปดูพระอาทิตย์ตกดินไหมครับ เอาแบบว่าสวยๆเหมือนในซองจดหมายที่คุณยายได้เขียนไว้อะครับ
อืมเยอะนะเราอะ
เหมือนฝัน แต่สวย
แหวะพูดออกมาได้
ผมยืมมาจากหนังดังนะคุณ เผื่อว่ามันจะโรแมนติกเหมือนเขาบ้าง
คุณนี่ก็สายมโนเหมือนกันนะ ดูท่าทางไม่เข้ากับหน้าตาและรสนิยมเลย
หืม แต่มันก็ทำให้คุณตามผมมาได้ทั้งวันเลยนะ อย่าทำเป็นพูดหน่อยเลย
คุณนี่ไม่รู้อะไร จริงๆอ่ะ มันยังมีจดหมายอีกฉบับหนึ่งนะ น่าจะส่งมาที่บ้านตอนที่ครอบครัวฉันย้ายมาพอดีอ่ะ แต่ยังไม่เคยได้ถูกเปิดอ่าน
แต่ผมว่ามีอะไรแปลกๆนะครับ ทำไมคุณยายของผมถึงเขียนจดหมายแค่ปีละครั้ง แล้วก็เขียนแค่ทุกๆวันที่สิบสี่กุมภาด้วย
ก็วันวาเลนไทน์ไง
วันวาเลนไทน์เหรอ ผมว่าคนสมัยนั้นเขายังไม่อินกับวันวาเลนไทน์นะ อ๋อ วันที่สิบสี่กุมภาคือวันที่ต้องจากกันไง
ไหน อืม สิบสี่กุมภาสองห้าหนึ่งหนึ่ง ค่ำแล้วอ่ะ เราเข้าที่พักกันเถอะ ฉันยังมีอะไรให้คุณว้าวอีกตั้งเยอะ
ยัง ยังเหลืออีกเหรอครับ
ไปรีบไปกันเถอะ
สองอย่างดีเรื่องเลย ให้กินไฟกินรถ เมืองครับ
อือหือ
อร่อยใช่ไหมล่ะ
อร่อยมากครับ
อาหารที่นี่ก็เป็นอาหารท้องถิ่นหาได้ในตามชุมชนของเรานี่แหละ
แซ่บดีนะ
โอ้โห ทำไมที่นี่พิเศษจังเลยครับ
ก็ใช่นะสิคะ ที่นี่เรียกชุมชนคุณธรรมโนนบุรี โดยใช้พลังบวร คือบ้านวัด หน่วยงานราชการ ในการพัฒนาให้พวกเราอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ว้าวไหมล่ะคุณ ยังไม่หมดเท่านี้นะ ยังมีรำวงคองก้า และการแสดงพื้นเมืองไว้คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวด้วยนะ
โอ้โห จัดเต็มจริงครับที่นี่
ทานข้าวต่อเถอะ
งามคำฉันจะโค้งมือลำลำให้เบิกบานใจ สวัสดีเชิญลำเข้ามามัวช้าอยู่ใหญ่ เสียงเพลงร้องตัวใจพา
ที่นี่เขาเรียกว่าประเพณีนุ่งซิ่นนั่งสาดตักบาตรเก้าวัด
เขามีแบบนี้กันทุกวันเลยเหรอครับ
จะมีทุกเช้าวันเสาร์ แต่ถ้าคุณอยากเห็นคนเยอะมากกว่านี้ เสาร์แรกหลังออกพรรษาจะมีประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ คนมาเป็นแสนเลยแหละ
พระมาแล้วลูก
ผมว่า ผมหลงรักที่นี่แล้วแหละ
คุณนี่ก็ใจง่ายเนาะ ภารกิจยังไม่สำเร็จยังมาหลงรักที่นี่ได้
เอาน่า ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของวันวานไป แล้วสิบสี่กุมภาพันธ์ เราค่อยมาเปิดอ่านจดหมายฉบับที่สิบกันนะครับ